อ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผมได้อ่า อัพคลิปวิธีการรูทอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ Samsung Galaxy นะครับ Samsung Galaxy Grand สอง นะครับ แล้วก็ อ่า มีคอมเมนต์นะฮะ อ่า คอมเมนต์นะทำไม่ได้นะ เขาบอกว่าอะไรวะ ผมรูท ไฟล์ fail หรือไฟล์วะ fail ก็ได้อะ <coughs> ค้างเลยครับ ผมทำตามกระทู้นี้ <coughs> ผมเป็นใครก็ <coughs> ขออภัยด้วย ช่วยด้วยครับ อ๋อกระทู้นี้ใช่ไหม โอเคครับผม มีหลายคอมเมนต์มากมายฮะ ผมก็เลยตอบกลับฮะ แล้วตอนนี้เครื่องใช้งานได้ดีไหมครับ นะครับ ใครดูคลิปนี้นี่ เปิดจอเล็กนะ เพราะว่าหน้าจอมันจะสั่นๆครับ ผมแก้แล้ว <coughs> เมื่อกี้เครื่องนี้เครื่องนี่ค้างเลยครับ ตรง พี ดี เอ ไฟล์ผิดตามลิงก์ที่เว็บ ตามลิงก์เว็บ <coughs> ที่ <coughs> อันที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ปั๊บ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 ขอบคุณนะครับ สอนรูทได้เยี่ยมมาก อ่า ก็ถือว่า <coughs> เป็นกำลังใจนะ ไอตัวสีฟ้ามันขึ้นทำไงอ่ะ ฟ้าไหนวะ นะ เดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน รอบสองเลยอะ เดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นคลิปนี้ครับผม จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วฮะ ไหนครับ ไหนฮะ มีปัญหาตรงไหนครับ นะ ตรงไหนวะ ก็ไม่เห็นมีปัญหา เอ้า ก็ถูกแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เครื่องนี้ ครับ เครื่องนี้อีกแล้ว นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว กดเนี้ย จริงๆ จริงๆก็ทำตามนี้ก็ได้นะ ผมว่าเนี่ย เนี่ย กดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม กดค้างพร้อมกันนะ แป๊บหนึ่ง วางโทรศัพท์ก่อนนะ แป๊บเดียว <coughs> เอาเลยครับ ผมมาแล้วฮะ แล้วก็กดตรงนี้ มัน <coughs> มัน <coughs> มันยากตรงไหนวะ ระวางลงอะ อะไรวะเนี่ย <coughs> ช่างมันนะ ปิดนะ นะ แล้วก็ <coughs> แล้วก็มาเนี่ย ลิงก์อ่า ข้างใต้คลิปที่ผม เนี่ย โหลดนะ คุณก็โหลดไปเลยฮะ โหลดเดี๋ยว โหลดมันกดตรงไหน กดตรงนี้ อย่าไปกดผิดนะ ตรงนี้ นะครับ นะครับ เอา เอาเชื่อไปแล้ว <coughs> ไม่รู้ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ รอมานะ โอ้โห ถ้าทำตามผมนี่รูทผ่านแน่นอนนะ แต่ตอนนี้รอมันก่อนนะ แป๊บเดียวจริง อ๋อ ไม่ต้องรอแล้ว เออ พอโหลดเสร็จนะ มันก็จะได้เป็น อ่า หน้าตาอย่างนี้เลยฮะ พอโหลดปั๊บเนี่ย เนี่ย ได้หน้าตาอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็ ปิดไปเลยฮะ นี่ครับ ใช่ไหมครับ แม่ หน้าตาเวลาโหลดเสร็จเนี่ยก็จะได้อย่างนี้ คุณก็กดเปิดขึ้นมา ปั๊บ ครับ แล้วก็เอาสายเนี่ย ไอเนี่ย ไอเนี่ย หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ไม่รู้มีไหม ไม่รู้ นะ เสียบไปฮะ ไข่มันทำไม่ได้วะแล้วก็เสียบอันนี้ อ่ะ เข้ากับตัวนี้ อ่ะ ก็ขึ้นตรงนี้มา นะ แล้วก็บอกว่า เออผมทำตามในนี้ครับ เออนี่ครับ ผมทำตามในนี้ครับ เอาไม่ถูกหรอวะครับ เอา ก็ ก็กดที่ พี ดี เอ อะครับ เนี่ย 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 ก็มาที่ไฟล์เนี่ย ติ๊กเนี้ย นี่คือ อ่า ตัว root นะผม นะ แล้วก็ไปกด Open ตรงนี้นะ ปั๊บ นะครับ นี่ฮะมันก็จะขึ้นอะไรมาเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะผมกด start เลยฮะ นี่คลิปที่สองเนี่ยผมทำให้ดูแล้วนะเนี่ย แหม ลงทุนแค่ไหนฮะ นี่ root ซ้ำไปนะเนี่ย มา อ่ะ ดูฮะ ดูฮะ อ่ะ ดูฮะผม อ่ะ อันนี้ก็โหลดไป นะครับ อ่ะ นี่ก็ อันนี้ก็โหลด อ่ะ นี่ก็โหลด อันนี้ก็โหลด ครับ อ่ะ นี่ มันก็ขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ นะครับ เครื่องมันก็จะ อ่า เปิดเครื่องเองนะ นี่ นะครับ <coughs> เขาบอกว่าผมทำตามอันนี้ครับ อ่า ถูกแล้วฮะนะ ถูกแล้วครับ นี่ นี่ฮะ คนนี้ขอบคุณเขาด้วยฮะ ขอบคุณเขาด้วยฮะ ขอบคุณต่อหน้าคลิปเลยนะ นะครับ ก็ใครที่ทำไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้นะผม นะ นี่ฮะ แม่ยอดวิวนี่มัน สามร้อยยี่สิบสี่นี่โอ้โห ภูมิใจมากเลยฮะ ทะลุหมดเลยฮะ นี่ครับ ทะลุ คลิปทุกคลิปเลยเนี่ย เนี่ย ไอเนี่ย สิบสี่ คนดูสิบสี่ครั้ง โอ้ นะครับ เอา กูนอกเรื่องแล้ววะเนี่ย มาครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บใส่รหัสแป๊บนึง นี่ฮะ ตัวรูทแม่งก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม นะ นี่ ได้แล้ว รูทผ่านแล้ว นะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ กด subscribe นะ ไปเจอ กันใหม่คลิปหน้านะครับ นะ มี มีปัญหา มีคำถามอะไร นะครับ ถามมาได้ครับผม ผมตอบหมดเลย ไม่หยิ่งอะ <coughs> ไม่มี ผมไม่หยิ่งอยู่แล้วฮะ ถามมาเนี่ยตอบกลับหมดแน่นอนนะ ครับช่วยกันติช่วยกันชม ช่วยกันด่าช่วยกันว่านะผู้ติดตามสิบเก้าคนแล้ว นะครับ นะ ก็ ลาก่อนนะเพียงเท่านี้ครับผมนะนี่ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอย่างเงี้ยก็ดึงได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะพังนะ ผมนี่ เครื่องนี้ผมนี่ นะ หมดแล้วอะ ผมไป แงะมันหมดละเครื่องเนี้ยนะแล้วก็ ครับนะ กดปิดเลยครับผมนะพอเลยฮะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับมีอะไรถามมาได้นะ ย่า